สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านสู่ชุมทางหลอนอีกค่ำคืนหนึ่ง เคยไหมครับ เวลาที่เราก้าวเข้าไปในลิฟต์ เรามั่นใจแค่ไหนว่า มันจะพาเราไปในที่ที่เราต้องการจริง ๆ หรือบางที ลิฟต์อาจไม่ใช่แค่กล่องเหล็กที่พาเราขึ้นลง แต่มันคือประตูที่รอใครบางคนไปไข คืนนี้เราอยู่กับคุณแพรวครับ สวัสดีคุณแพรวครับ
สวัสดีค่ะพี่จ้า ตอนนี้แพลวยังรู้สึกเหมือนตัวเองยังอยู่ในลิฟต์นั้นอยู่เลยค่ะ หนาวไปถึงข้างใน
ไม่เป็นไรครับคุณแพรว หายใจลึกๆนะครับ ผมอยู่ตรงนี้ สบายใจได้ครับ แล้วเรื่องราวที่คุณแพรวจะเล่านี้ มันเกิดขึ้นนานหรือยังครับ
ประมาณสองเดือนที่แล้วค่ะพี่จ๊ะ ตอนนั้นแพลวย้ายเข้ามาอยู่คอนโดเก่าแห่งหนึ่งใกล้ที่ทำงาน ที่นี่มันก็เก่าๆหน่อยค่ะ ลิฟต์ก็ดูเหมือนจะทำงานแบบเหนื่อยๆตลอดเวลา วันนั้นแพลวกลับจากทำงานดึกมากค่ะ เดินเข้ามาในลิฟต์ ปกติก็จะมีปุ่มชั้นหนึ่งถึงแปดแค่นั้น แต่คืนนั้นค่ะ แพลวสังเกตเห็นปุ่มใหม่ปุ่มหนึ่งค่ะพี่จ๊ะ มันเป็นปุ่มสีดำสนิท ไม่มีตัวเลข ไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลย แต่ว่ามันเรืองแสงจางๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในค่ะ
ปุ่มปริศนาเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่จ๊ะ คือด้วยความเหนื่อยด้วย บวกกับความอยากรู้ แพลวก็เลยเผลอกดมันลงไปค่ะ ทันทีที่กดลิฟต์ก็ไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นหรือลงทันทีนะคะ แต่มันเหมือนสั่นสะเทือนเบาๆ แล้วก็มีเสียงคลืดดังยาวนานกว่าปกติ ไฟในลิฟต์ก็กระพริบ แพลวเริ่มใจไม่ดีแล้วค่ะ แล้วจู่ๆลิฟต์ก็หยุดค่ะ ประตูมันเปิดออก ไม่ใช่ชั้นแปดที่แพลวอยู่ ไม่ใช่ชั้นไหนในคอนโดเลยค่ะพี่จ๊ะ มันเป็นทางเดินมืดๆ ผนังซีดๆ ไฟสลัวสลัวเหมือนไม่ได้ถูกใช้งานมานานเป็นสิบสิบปีค่ะ
แล้วคุณแพรวเห็นอะไรอีกครับ
ไม่มีอะไรเลยค่ะพี่จ๊ะ ไม่มีประตูห้อง ไม่มีแม้แต่ป้ายบอกทาง ทุกอย่างเงียบสนิท แต่แพลวรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองแพลวอยู่ในความมืดนั้นค่ะ มันเย็นยะเยือกไปถึงกระดูกเลยค่ะพี่
แล้วคุณแพรวทำยังไงต่อครับ
แพลวตัดสินใจรีบถอยกลับเข้าลิฟต์ทันที แล้วก็กดปุ่มปิดประตูรัวๆเลยค่ะ พอกดปิดได้ ลิฟต์ก็กลับมาทำงานปกติ พาแพลวขึ้นมาที่ชั้นแปด แต่แต่แพลวไม่ได้รู้สึกปลอดภัยเลยค่ะพี่จ๊ะ พอประตูเปิดออก แพลวเห็น เงอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงปลายทางเดิน ใส่ชุดพยาบาลเก่าๆ คือคือคอนโดแพลไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะ แล้วเธอก็ยืนจ้องมาที่ลิฟต์ สายตาว่างเปล่า แพล รีบวิ่งเข้าห้องตัวเองเลยค่ะ ล็อกประตูอย่างดี
แล้วสิ่งนั้นคืออะไรครับคุณแพรว แล้วหลังจากนั้นคุณแพรวก็เจออะไรอีกไหม
ทุกคืนค่ะพี่จ๊ะ หลังจากวันนั้นทุกครั้งที่แพลกดลิฟต์ไม่ว่าชั้นไหน ลิฟต์จะชอบแวะจอดที่ ชั้นที่ไม่มีอยู่ในแผนผังของตึก ชั้นที่ มีแค่ผนังซีดๆและความมืด บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่ในทางเดินนั้น บางทีก็เหมือนมีเสียงร้องโหยหวน ดังมาจากที่ไหนสักแห่ง แพลพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับลิฟต์แปลกๆแบบนี้ค่ะ จนไปเจอเรื่องราวของลิฟต์ต้องห้าม ที่เขาว่ากันว่ามันคือประตูไปสู่มิติอื่น บางคนก็บอกว่าถ้ากดปุ่มผิด จะถูกพาไปยังที่ที่ไม่มีอยู่จริง บางคนก็หายตัวไปเลย แพลไม่รู้ว่าคืนนั้นที่แพลกดปุ่มนั้นไป มันทำให้แพลเปิดประตูอะไรบางอย่างไปแล้วหรือเปล่า บางทีแพล อาจจะไม่ได้กลับมาที่โลกเดิมอีกแล้วก็ได้ค่ะพี่จ๊ะ เพราะตอนนี้ แพลเริ่มเห็น ปุ่มสีดำเรืองแสง ในลิฟต์ที่ทำงานด้วยแล้วค่ะ
คุณแพรวครับ ใจเย็นๆนะครับ คุณหมายความว่าตอนนี้คุณแพรวเห็นปุ่มแบบนั้น ที่ลิฟต์ที่ทำงานด้วยเหรอครับ
ค่ะ และ แพลรู้สึกว่าคืนนี้ แพลคงต้องลองกดมันดูอีกครั้ง เผื่อว่าแพลจะได้เจอ คุณยายคนนั้น ที่แพลเห็น ที่คอนโด
คุณแพรวครับ อย่าเพิ่งทำแบบนั้นนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่จ๊ะ แพลรู้สึกเหมือนมีคน กำลังรอแพลอยู่ ที่ชั้นนั้น และปุ่มนั้น มันกำลังเรียกแพลอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับคืนนี้นะคะพี่จ๊ะ
คุณแพรวครับ คุณแพรว โถเอ้ย สายหลุดไปแล้ว คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณแพรวในคืนนี้ ทำให้เราต้องหันกลับมามองสิ่งใกล้ตัวเราอีกครั้ง ลิฟต์ กล่องเหล็กที่ดูธรรมดา แต่คุณแพรวบอกว่ามันคือประตูที่นำไปสู่มิติที่ไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นทางเดินมืดไร้ที่สิ้นสุด หรือเสียงร้องโหยหวน ทั้งหมดนี้มันคือสัญญาณเตือนว่าอย่าได้ลองกดปุ่มที่คุณไม่รู้จัก แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ คุณแพรวไม่ได้แค่เจอลิฟต์ต้องห้าม เธอเจอเงาผู้หญิงใส่ชุดพยาบาลเก่าๆในคอนโด แล้วตอนนี้ เธอกำลังจะได้ปุ่มสีดำเรืองแสงอีกครั้งที่ลิฟต์ที่ทำงาน มันเหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเลือกคุณแพรวอยู่กำลังพยายามจะดึงเธอเข้าไปในมิติที่ไม่มีอยู่จริงนั้น และที่น่ากลัวที่สุด คือคำพูดสุดท้ายของคุณแพรวที่บอกว่า เธอจะลองกดปุ่มนั้นอีกครั้ง เพื่อไปเจอคุณยายคนนั้น มันหมายความว่า เธอได้ถูกครอบงำไปอย่างสมบูรณ์แล้ว และคุณยายคนนั้น อาจไม่ใช่แค่เงาในความมืด แต่คือวิญญาณที่รอคอยเหยื่อคนใหม่ เพื่อพาไปสู่มิติที่ไม่มีวันกลับ ค่ำคืนนี้ขอขอบคุณคุณแพรวมากๆครับสำหรับเรื่องราวสุดหลอนที่ทำให้เราได้ตระหนักถึงความลี้ลับที่อยู่รอบตัวเรา และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่าน ถ้าชอบเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องชุมทางหลอนของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ